สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ
พี่ซ้อนไปก็ได้นะพี่ก็ซ้อน เนี่ยนี่มีโบ
น้องบีมตัวอ้วนใส่ไม่ได้เชือกรองเท้าก็เลยต้องให้พี่ชายใส่ให้ เป็นมุมน่ารักเล็กๆน้อยๆของน้องบิ๊กกับน้องบีมนะคะ พี่ชายที่แสนดีค่ะทำให้น้องได้ทุกอย่าง น้องบีมก้มไม่ลงค่ะ ก้มแล้วก็ติดพุง พี่ชายจะพาน้องไปเที่ยวค่ะวันนี้
ไอ้คนนั่งเล่นตัวระบายจะจำเลยคนนะ
เสียงคุณพ่อหยอกน้องบีมค่ะ
แน่นไหม ฮะ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย
มันมาวะ
พี่ใส่
ทางนี้แน่นว่า
เสื้อให้น้อง
อะไรวะ ไม่ข่าวกันดีกว่า ใช่หรอไหม